EP นี้อยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้าง ไปรับฟังกัน อันวาหน้าแตกประชุมเอเปกอยากจะสร้างภาพ ขอจับมือสีจิ้นผิง แต่จีนไม่เล่นด้วย จีนหักหน้าเขมรเชิดชูสาวเวียดนาม ถึงแม้ว่าจะช่วยสามีแหกศาลเขมรสมรังสีเล่นไทยแล้วลากไทยขึ้นศาล ICJ มึนที่สุดในอาเซียนเขมรขโมยน้ำไทย ถือปืนมาโวยวายว่าใครตัดท่อรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเชฟหน่อยละกันนะครับไปเริ่มจากประเด็นแรกท่านผู้ชมครับเป็นคลิปไวรัลที่พูดถึงกันมากนะครับในทางฝั่งของมาเลเซียอินโดไทยของเรานะครับคลิปที่อันวาอิบราฮิมครับท่านผู้ชมเดินไปขอจับมือสีจิ้นผิงในการไปประชุมเอเปกที่ผ่านมาซึ่งประชุมเสร็จกันไปวันที่1พฤศจิกาที่ผ่านมานี่เองนะฮะท่านผู้ชมครับที่เมืองคยองจูประเทศเกาหลีใต้กลายเป็นไวรัลมากๆนะฮะเพราะว่าปฏิกิริยาของผู้นำจีนต้องบอกว่าใช้คำว่าหยีได้เลยนะฮะใส่อันวาอิบราฮิมไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่แหละฮะแม่เดินดุมๆไปเนี่ยจะไปขอจับมือสีจิ้นผิงนะครับแต่ดูปฏิกิริยาครับของผู้ติดตามประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับวิ่งมาประกบอย่างไวนะฮะท่านผู้ชมครับคนที่ใส่แว่นนี้น่าจะเป็นล่ามนะครับส่วนอีกท่านน่าคุ้นๆใช่ไหมครับท่านหวังอี้ฮะปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของคณะกรรมการกลางครับเดินปรีเข้ามาอย่างเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็กั้นนะครับอันวาอิบราฮิมออกจากท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วก็ชี้กลับไปให้นั่งที่ช็อตนี้แหละนะฮะเป็นที่พูดถึงกันมากไปทั่วทั้งอาเซียนท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์เข้ามานะก็ต้องบอกว่าอันวาอิบราฮิมเนี่ยนะครับกำลังจะทิ้งทวนประธานอาเซียนนะครับในช่วงเดือนมกรานี้แล้วก็จะเป็นประเทศฟิลิปปินส์ครับเข้ามารับช่วงต่อเป็นประธานอาเซียนแน่นอนว่าการกระทำแบบนี้ของอันวาอิบราฮิมเขาก็พยายามที่จะ ทำการทูตสองหน้านะครับคือจีนรู้อยู่แล้วว่าอันวาอิบราฮิมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทรัมป์มากนะครับดูปฏิกิริยาของผู้นำจีนนะครับแบบนี้เองเนี่ยคงจะดูไม่ยากนะครับว่าจีนคิดกับอันวาอิบราฮิมอย่างไรท่านผู้ชมครับและที่แน่ๆเองเนี่ยมันส่งผลไปทั่วโลกเลยทีเดียวในเรื่องของภาพลักษณ์ของผู้นำมาเลเซียนะฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เองมาเลเซียประชาชนก็ไม่ได้พอใจในตัวของอันวานะฮะท่านผู้ชมออกมาประท้วงกันแล้วนะฮะในตอนนี้หวังว่าจะทิ้งทวนแบบหล่อๆซะหน่อยนะครับสำหรับอันวาแต่พี่จีนก็เล่นก็ให้แล้วครับตามที่เห็นในคลิปเลยนะฮะการที่จีนไม่สนอกสนใจไม่ยอมจับมือด้วยไล่ไปนั่งที่แบบนี้เองเนี่ยจบครับมาเลเซียแค่นั้นเองท่านผู้ชมครับพฤติกรรมอย่างนั้นก็ส่งผลแล้วนะครับกับชีวิตของอันวาอิบราฮิมในอนาคตต้องบอกว่าจีนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่ไม่ได้เห็นด้วยเลยที่จะให้มีคนกลางนะครับทั้งมาเลเซียทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามายุ่งในเขตชายแดนไทยกัมพูชานะครับเขาไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกหลังจากที่ก่อนหน้านั้นกระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ได้ออกมาเตือนแล้วนะครับในเรื่องของการเป็นคนกลางท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับทำไปทำมามันไม่ใช่คนกลางอะสิมันเอียงไปทางฝั่งของเขมรนะฮะแล้วก็สนับสนุนเขมรอย่างเต็มที่นะครับเขมรจะขนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าแนวหน้าอย่างไรมันก็ไม่แจ้งไม่กดดัน ทำมึนไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับทางฝั่งของคณะ AOT ทางฝั่งของเขมรเนี่ยทำไปทำมายังไงไม่รู้เขมรไปปลอมเป็น AOT เฉยเลยนะฮะเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น สังเกตได้ดีเลยครับว่าจีนช่วงนี้เองเนี่ยตัดหางเขมรหลายเรื่องแล้วนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ทิ้งห่างไปเยอะเลยนะหลังจากที่ทรัมป์เข้ามาจุ้นจ้านอยู่ในเรื่องราวของไทยเขมรเนี่ยอยู่บ่อยครั้งรวมถึงอันวาก็ลากเข้ามาเรื่อยเนี่ยท่านผู้ชมจนทำให้ทางฝั่งของประชาชนจีนเองเนี่ย ก็กลายเป็นว่าเกลียดเขมรไปซะงั้นนะครับหลังจากที่ ข่าวก่อนหน้านั้นข่าวดังนะฮะสาวเวียดนามนะครับไปยื่นปืนให้แฟนแหกศาลเขมรที่สวายเลียงเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ซะงั้นนะครับจีนยกย่องท่านผู้ชมนี่มันเป็นพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ว่าจีนเขาไม่ได้เข้าข้างเขมรเลยนะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสาวเวียดนามคนนี้ทำผิดกฎหมายนะแต่จีนนี่ยกย่องมากท่านผู้ชมครับทั้งในผับทั้งข่าวต่างๆออกมายกย่องเธอนะครับว่าเธอเองเนี่ยมีจิตใจที่รักสามีมากนะครับช่วยสามีแหกศาลสวายเรียงที่เขมร นะครับสื่อจีนมองว่านะครับความยุติธรรมในเขมรไม่มีนะครับมีแต่อาชญากรรมซึ่งเขามาสืบพบทีหลังว่านะครับ กลุ่มชายจีนที่ถูกจับนั้นถูกยัดข้อหาท่านผู้ชมครับ สาวเวียดนามรายนี้จึงลงมือช่วยสามีของตัวเองนะครับกลายเป็นวีรกรรมของสาวเวียดนามรายนี้ไปเลยครับจีนยกย่องมากท่านผู้ชมโอ้โหต้องบอกว่ามันผิดกันมากนะครับกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นนะนี่ก็เป็นกระแสของชาวจีนที่มีต่อเขมรนะพูดตรงๆท่านผู้ชมครับ ไหนๆก็พูดถึงการเติมกำลังของเขมรแล้วก็ต้องบอกว่าเติมไม่หยุดจริงๆเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะ3จุดยุทธศาสตร์ก็คือช่องอานม้าภูมะเขือและตาควายนะครับส่วนตัวเลขไม่ขอยืนยันนะฮะท่านผู้ชมครับแต่สายข่าวทหารเนี่ยเขาบอกว่ามีการสลับสับเปลี่ยนกำลังพลเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆดิ้นกันใหญ่ตอนนี้นะครับเวียดนามจะถมที่ก็ช่างมันฮุนเซนสั่งปิดข่าวไว้ก่อนนะครับในเรื่องของเวียดนามถมทะเลขวางทางออกฟูนันเตโชเนี่ยท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เหมือนจะปิดไม่อยู่แล้วด้วยสำหรับข่าวนี้ล่าสุดเนี่ยไปดูความด้านของทหารเขมรกันหน่อยนะครับเพจของชุมชนคนสุรินทร์ครับออกมาโพสต์คลิปนี้นะฮะแล้วก็บอกว่านั่นน้ำของพี่ไทยนะแต่ท่อน่ะเป็นของใครกันแน่นะฮะหลังจากที่ทหารเขมรครับถือปืนมาโวยวายนะฮะหลังจากที่ทหารเขมรเนี่ยบุกรุกเข้ามาในเขตไทยของเราอีกแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีการพูดคุยกันนะครับมีปากมีเสียงกันนิดหน่อยทหารเขมรนี่บอกว่านะครับตามมาดูว่าใครนี่ตัดท่อน้ำ ทั้งที่นะครับอ่างเก็บน้ำเนี่ยอยู่ทางฝั่งไทยของเราท่านผู้ชมครับแต่ใครไปสร้างท่อให้มันนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะมันมาโวยวายแล้วครับบุกรุกเข้ามานะครับเจอทหารไทยของเราแล้วก็นี่เอาภาพทางโทรศัพท์นะครับมาให้ดูนะครับว่าเนี่ยใครตัดท่อน้ำนะครับดูนะฮะมันพึ่งพาไทยทุกอย่างแต่มันก็ยังเก่งยังก่างในไทยของเราอยู่ทุกวัน เหลือจะเชื่อนะทหารเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับอ่ะไปดูคลิปนี้กันหน่อย
ตัดน้ำ คันมาดมันเคยโมแค่ไหนเต มันเคยโมกัดตึกแค่ไหนเต
เรื่องนั้นค่อยไปคุยกันข้างบน ให้เจ้านายเขาคุยกันแต่เรื่องนี้
อันนู้นอ้อยมีกี่ ยายนี่
เรื่องออกมานี่มีการเอาเนี่ยมาใช้
នេះទៅ យោ ខ្ញុំប្រើរហូត
นะ
លុយកាត់របស់ខ្ញុំអស់លីង
อ๋อตัดท่อ
เอาก็พื้น ตัดท่อมันท่อตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของฝั่งไทยไง
อันนี้เกิดเขตคันไทย
អត់មានកន្លែងទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើទៅណាខ្ញុំប្រើទៅហ្នឹង
ตีเบอร์บองอันนี้อ้อย
អានេះ
มีตึกยายเนี่ยสั้น
បាទ
อ้อยมีใครเลยยายเนี่ยเบอร์เปรตึกในบ้านมัดอ้อยเปรแต่นี่มีโมปรามัดมันอ้อยเปรตอนเตร
ហ្នឹងហើយ មេមិន ឲ្យប្រើ មេខ្ញុំឲ្យប្រើអានេះ យើងនិយាយឲ្យអស់
เต มีขันบองอ้อยเปรมีมัดมันอ้อยเปร
អត់ឲ្យប្រើព្រោះកន្លងមក
สเน่บองก็
ខ្ញុំប្រើទឹកនេះដឹងអស់លោកនៅណាខ្ញុំប្រើពី 3ជំនាន់
บอง
ว่า
ហ្នឹងតាំង ពីព្រះភងព្រះយុទ្ធព្រះតែមចៃគឺប្រើឆ្អែតមិនអីផងហ្នឹង
แต่สเน่กินอ้อยมูเฮ้ยอ้อยตู้ ดูไข่เดลนู่ไข่โน่มันอ้อยมูไข่เน่
ដូចចុះអស់លោកធ្វើហ្នឹងខ្ញុំដែរទៅខាងខ្ញុំដែរទៅខាត់ដែរ
เริ่มมา
អា
มันมา
เอาแปลก่อน
ไอ้
เพราะว่า
ឥឡូវចាំ មើលខ្ញុំទេ ជួបមេខ្ញុំសិន ដូចគ្នា ទេ
ว่า ถ้า บอง ตัวใหญ่น้องมีบองเส้นอ้อยมี ตั้งปีไฟใหญ่គ្នាครับตึกเตรไม่เปริญบ้าน อ้อยมีตัวใหญ่เนี่ยสั้น
ខ្ញុំ ទឹកខ្ញុំធ្លាប់ប្រើមិនគឺខ្ញុំប្រើអញ្ចឹងអានេះខ្ញុំនិយាយអស់ចេះ
បាទ
ចាំមើលឲ្យគេជួបសិនណា
ស្នេះ នេះម៉ានងយាយនេះដេចបងជួលមកខែនេះឲ្យបងទូវិញ
អីនោះធ្វើនោះទៅវិញ
ទេអានេះវាកើតខៃថៃ
អត់មានទេរឿងទឹកដីទុកឲ្យថ្នាក់លើកដោះស្រាយ
អុយ មី
យើង នេះយើងសាមគ្គីគ្នាស្រឡាញ់គ្នា
អុយមីគីទូ យាយគ្នាទៅ
ម៉ឺ នកាន់ម៉ឺនដើម
បានត្រេម៉ាត់សុំឲ្យបង
มันว่าไง
ចេញទូសិន
มันว่าไง
យើងនៅមុខយើងស្រឡាញ់គ្នា សាមគ្គីគ្នាបានច្រើន
เดี๋ยวแปลกูก่อน มันว่าไง
เพราะว่านี่ไอ้ทางเส้นพวกเนี้ยมันแต่ก่อนก็ยังใช้ได้แต่ทำไมมันตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ណា
ก็มันเป็นการลุกล้ำไง
យើង
เขมรนี่มันไม่รู้อะไรเลยท่านผู้ชมครับเหตุการณ์เป็นยังไงอยู่ทุกวันนี้มันไม่รู้ฮะมันเหมือนตีมึนไปเฉยๆเลยนะฮะนี่แหละท่านผู้ชมว่าทำไมมันถึงพยายามที่จะยุยงยุแยงเรานะครับทั้งที่แม่น้ำก็อยู่ฝั่งไทยแท้ๆนะครับแล้วท่อเนี่ยใครมาต่อถามตรงนี้ก่อน แต่ที่แน่นี่คือเราตัดท่อไปแล้วนะครับเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์เขมรนี่เดินเข้ามานะครับในเขตพื้นที่ของเราแล้วก็มาทวงถามว่าใครตัดท่อน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับ มึนจริงๆมึนยันนะครับคนที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ฮุนเซนที่น่ากลัวนะครับผมเคยบอกกล่าวไปหลาย EP แล้วว่าโอ้โหนะฮะสมรังสีนี่ต้องระวังให้ดีๆเพราะว่าล่าสุดนี้สมรังสีเคลื่อนไหวแล้วครับหัวหน้าคณะรัฐบาลอิสระของเขมรนะครับ ก็ต้องบอกว่ากำลังตัดสินใจเรื่อง ยื่นนะครับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาไปให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินนะครับสำหรับศาล ICJ ดูสมรังสีมันทำอยู่ดีๆก็ฟ้องไทยซะงั้นนะครับว่าโอ้โหละเมิดอธิปไตยของเขมรท่านผู้ชมครับดูมันนำทีมฟ้องเลยสมรังสีท่านผู้ชมบอกแล้วว่าไอ้นี่มันน่ากลัวกว่าฮุนเซนอีกงานนี้เองจับตาแล้วครับว่ามันจะไปต่อกันอย่างไรระหว่างไทยกับเขมรอย่าหวังว่าความเป็นพี่เป็นน้องจะมีเหลือหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ประชาชนคนไทยเอือมละอามากสร้างกำแพงได้สร้างปิดตายไปเลยครับแต่ละเรื่องที่เขมรมันทำกับเรานี่ต้องบอกว่าแสบสันรวมถึงเขมรเทาไทยเทาด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหทำให้ประเทศเสียหายเป็นอย่างมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ